การจัดทำแปลงในงานส่งเสริมการเกษตร เป็นเครื่องมือสำหรับนักส่งเสริมการเกษตร ใช้ในการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีด้านการเกษตร ให้แก่เกษตรกร รวมทั้งทดสอบเทคโนโลยีการเกษตรที่ผ่านการวิจัยจากหน่วยงานวิชาการ 1. การจัดทำแปลงทดสอบ เป็นการนำผลวิจัยมาดำเนินการตรวจสอบในไร่นาของเกษตรกร เพื่อยืนยันผลว่ามีความเหมาะสมในท้องถิ่นหรือไม่ ประโยชน์ของแปลงทดสอบ 1. ยืนยันผลการทดลองว่าเหมาะสมในไร่นาหรือไม่ 2. เป็นเครื่องมือเปรียบเทียบการใช้เทคโนโลยี ระหว่างเทคโนโลยีของเกษตรกรกับวิทยาการแผนใหม่ 3. ช่วยให้เจ้าหน้าที่รู้ความต้องการที่แท้จริง และหาทางแก้ไขได้ตรงจุด ขั้นตอนการจัดทำแปลงทดสอบ 1. คัดเลือกพื้นที่และเกษตรกร เป็นพื้นที่ที่ตรงกับวัตถุประสงค์ มีแปลงเดิมเปรียบเทียบ และเป็นเกษตรกรที่มีความสนใจ 2. วิเคราะห์พื้นที่ ศึกษาข้อจำกัด และความเป็นไปในกิจกรรมทางการเกษตร ทั้งด้านกายภาพ ชีวภาพ เศรษฐกิจ และสังคม 3. วางแผนการทดสอบร่วมกับเกษตรกร 4. ดำเนินการจัดทำแปลงทดสอบ โดยแต่ละแปลงควรทดสอบ 1-2 เรื่อง มีการเก็บข้อมูล และสังเกตการณ์ทุกระยะ และนำข้อมูลอภิปรายร่วมกับสมาชิก 5. ประเมินผล เช่น การประเมินทางสถิติ การประเมินทางเศรษฐศาสตร์ และการประเมินโดยเกษตรกร จุดเด่น เป็นการนำผลการวิจัยทางด้านการเกษตรมาทดสอบ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการนำไปส่งเสริมสู่เกษตรกร ข้อจำกัด มีความยุ่งยากในการจัดทำแปลง เพราะต้องทำตามหลักวิชาการ 2. การจัดทำแปลงสาธิต เป็นแปลงที่ใช้เครื่องมือแสดงผล จากการนำเทคโนโลยีที่ผ่านการทดสอบในงานวิจัย มาทดลองในแปลงปลูกพืชระดับไร่นาของเกษตรกร ทำให้เห็นขั้นตอนการดำเนินการในสภาพความเป็นจริงอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ของแปลงสาธิต 1. เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าวิธีที่แนะนำสามารถดำเนินการได้ หรือทำให้เห็นผลดีของเทคนิคใหม่ๆ 2. สร้างความน่าเชื่อถือ ทำให้เกษตรกรสนใจ และกระตุ้นให้ค้นคว้าความรู้เพิ่มเติม 3. เกษตรกรได้รับประสบการณ์ตรง ทำให้เกิดความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติตาม ขั้นตอนการจัดทำแปลงสาธิต 1. จัดทำโครงการ โดยวิเคราะห์สภาพพื้นที่เพื่อกำหนดประเด็นหลักตามความต้องการของเกษตรกร หรือปัญหาเร่งด่วน 2. การคัดเลือกพื้นที่ เป็นพื้นที่ตัวแทนสภาพปัญหาที่แท้จริง เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ 3. การคัดเลือกเกษตรกร ควรพิจารณาเกษตรกรที่มีความเข้าใจสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น 4. การดำเนินการ ประกอบด้วยประชุมเกษตรกร เตรียมวัสดุอุปกรณ์และพื้นที่ ปลูกพืชและดูแลรักษา เก็บเกี่ยว บันทึกข้อมูล และวิเคราะห์ สรุปผลเบื้องต้น 5. การประเมินผล วิเคราะห์ผลการจัดทำแปลงสาธิต ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ทัศนคติและการยอมรับเทคโนโลยี จุดเด่น เกิดการเรียนรู้ สามารถนำไปปฏิบัติได้ และเกษตรกรมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ข้อจำกัด การดำเนินงานส่วนใหญ่ เกษตรกรยังมีส่วนร่วมค่อนข้างน้อย 3. การจัดทำแปลงเรียนรู้ เป็นแปลงที่ใช้เป็นเครื่องมือจัดการเรียนรู้ ตามขั้นตอนการผลิตพืชที่ครบวงจร เป็นต้นแบบสำหรับการศึกษา ค้นคว้า ทดลอง ทดสอบ หรือวิจัยประยุกต์แบบง่ายๆ ด้วยการปฏิบัติร่วมกัน ประโยชน์ของแปลงเรียนรู้ 1. พัฒนาเกษตรกรด้านการวิเคราะห์ วางแผน ทำงาน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน 2. นำประเด็นปัญหาการทดลอง เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง ขั้นตอนการจัดทำแปลงเรียนรู้ 1. ประชุมชี้แจงเกษตรกร เพื่อให้ทราบรายละเอียด 2. จัดทำแผนการจัดทำแปลงเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ประกอบด้วย วิเคราะห์พื้นที่ คัดเลือกพื้นที่ กำหนดกิจกรรม จัดทำแผนปฏิบัติงาน กำหนดพันธกิจ และสรุปการจัดทำแผน 3. ดำเนินการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม อย่างน้อย 4-6 ครั้ง ต่อฤดูกาลเพาะปลูก โดยดำเนินการร่วมกันระหว่างสมาชิกกลุ่ม 4. การประเมินผล โดยประเมินการยอมรับเทคโนโลยี การนำความรู้ไปปฏิบัติ และปัญหาอุปสรรค จุดเด่น เกษตรกรมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการดำเนินงาน ข้อจำกัด ใช้เวลาในการดำเนินงานนาน 4. การจัดทำแปลงส่งเสริม เป็นแปลงที่ใช้เป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตภายใต้การดำเนินงาน ในรูปแบบของโครงการส่งเสริมการเกษตร ประโยชน์ของแปลงส่งเสริม 1. ส่งเสริมการเรียนรู้ของเกษตรกรจากการปฏิบัติจริง ที่สอดคล้องกับการถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต ซึ่งเป็นการดำเนินงานที่สำคัญของโครงการ 2. สามารถดำเนินการให้เกิดผลในเชิงปริมาณ ของพื้นที่ปลูกพืชที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ขั้นตอนการจัดทำแปลงส่งเสริม 1. จัดทำโครงการ 2. คัดเลือกเกษตรกร โดยพิจารณาเกษตรกรที่มีความเข้าใจสภาพปัญหา 3. จัดตั้งกลุ่มการผลิต เพื่อดำเนินกิจกรรมการผลิตที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด 4. นักส่งเสริมการเกษตร ผู้รับผิดชอบโครงการระดับตำบล จะทำหลักสูตร และจัดทำแผนการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านกระบวนการผลิตที่ดีและเหมาะสม 5. ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ 6. เกษตรกรจัดทำแปลงส่งเสริมตามขั้นตอน 7. เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการติดตามนิเทศงาน และรายงานความก้าวหน้า 8. ประเมินและจัดทำรายงานผล เมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินงานให้จังหวัดทราบ จุดเด่น เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้รับการถ่ายทอดความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิต ข้อจำกัด การดำเนินงานส่วนใหญ่เป็นไปตามข้อกำหนดของโครงการ 5. การจัดทำแปลงติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช เป็นแปลงที่ใช้สำหรับเรียนรู้และติดตามเฝ้าระวังการระบาดของศัตรูพืช มีการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่อง สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ตลอดการเพาะปลูก โดยข้อมูลที่เก็บได้จะนำไปใช้เตือนการระบาดศัตรูพืช ประโยชน์ของแปลงติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช 1. เตือนการระบาดของศัตรูพืช หรือบอกให้รู้ล่วงหน้าในระยะสั้น 2. คาดการณ์การระบาดของศัตรูพืช โดยนำข้อมูลศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ และข้อมูลสภาพแวดล้อม เก็บเป็นสถิติของปัจจัยที่สัมพันธ์กันในการเกิดการระบาด ขั้นตอนการจัดทำแปลงติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช 1. คัดเลือกแปลง โดยเลือกแปลงและพันธุ์พืชที่สำคัญในพื้นที่ที่มีการระบาดของศัตรูพืช เสี่ยงต่อการระบาด หรือไม่เคยมีการระบาดของศัตรูพืช 2. สำรวจศัตรูพืช ทำการเก็บข้อมูลการพบศัตรูพืช 3. การบันทึกข้อมูลจุดสำรวจ ได้แก่ ข้อมูลพืชปลูก ข้อมูลสภาพแวดล้อมในแปลง รวมถึงข้อมูลการพบศัตรูพืช และศัตรูธรรมชาติ 4. การวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่เก็บได้มาหาความสัมพันธ์กับปริมาณศัตรูพืชที่พบ เพื่อใช้เป็นสถิติและคาดการณ์โอกาสเกิดการระบาด 5. การรายงานข้อมูล ทำการบันทึกข้อมูลลงในแบบจัดเก็บ แล้วรายงานข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานอารักขาพืช 6. นำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ เตือนการระบาดศัตรูพืช และคาดการณ์การระบาดศัตรูพืช จุดเด่น สามารถคาดการณ์โอกาสที่จะเกิดการระบาดของศัตรูพืช และแจ้งเตือนภัยได้ทันท่วงที นำไปสู่การจัดการที่มีประสิทธิภาพ ข้อจำกัด การคาดการณ์การระบาดศัตรูพืชที่แม่นยำ ต้องมีข้อมูล หรือประวัติย้อนหลัง หลายปี มีการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่อง การทัศนศึกษาดูงาน เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรได้สังเกต วิเคราะห์ และนำความรู้จากการปฏิบัติจริง มาประยุกต์ใช้ มักจัดในรูปแบบของการเยี่ยมชมสถานที่ องค์กร หรือชุมชน เพื่อให้ได้เห็นกระบวนการทำงานจริง เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ ประโยชน์ของการทัศนศึกษาดูงาน 1. เกิดการเรียนรู้จากสถานการณ์จริงด้วยตนเอง 2. กระตุ้นให้เกษตรกรปรับปรุงตัวเองและมองเห็นสิ่งที่ตนเองสามารถนำไปประยุกต์ใช้ 3. เสริมสร้างความสามัคคีจากการร่วมมือ 4. เสริมสร้างและพัฒนาทักษะของนักส่งเสริมการเกษตรหรือเกษตรกร ขั้นตอนการทัศนศึกษาดูงาน 1. วางแผน กำหนดกลุ่มเป้าหมายและขอบเขต จากการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ที่นำไปสู่การศึกษาดูงาน กำหนดวัตถุประสงค์ กำหนดสถานที่ กำหนดวิทยากร และผู้ต้อนรับแต่ละแห่ง กำหนดจำนวนผู้ศึกษาดูงาน กำหนดชนิด และขนาดของยานพาหนะ กำหนดระยะทางและระยะเวลา กำหนดช่วงเวลาในการศึกษาดูงาน 2. เตรียมการ เตรียมคน โดยสำรวจและยืนยันผู้ที่ต้องการไปศึกษาดูงาน เตรียมสถานที่และวิทยากร ทำการสำรวจสถานที่ศึกษาดูงาน รวมทั้งเส้นทาง และระยะเวลาในการเดินทาง เตรียมข้อมูล ส่งหนังสือยืนยัน และแจ้งข้อมูลการเข้าศึกษาดูงานกับเจ้าของสถานที่ เตรียมประเด็นศึกษาดูงาน โดยการประชุม ชี้แจงรายละเอียดสถานที่ และประเด็นการไปศึกษาดูงาน รวมทั้งการมอบหมายโจทย์ หรือคำถามต่างๆ กับผู้ศึกษาดูงาน เตรียมเครื่องมือ เช่น โสตทัศนูปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ขยายเสียง และอุปกรณ์ไอทีที่จำเป็น เตรียมยานพาหนะ แจ้งข้อมูลสถานที่เพื่อให้พนักงานขับรถศึกษาเส้นทางล่วงหน้า เตรียมอาหารและของว่างสำหรับการศึกษาดูงาน เตรียมพร้อมก่อนออกเดินทาง แจ้งข้อมูลยืนยันกับวิทยากร ผู้ศึกษาดูงาน ผู้ประกอบการร้านค้า และเจ้าของยานพาหนะล่วงหน้าอย่างน้อย 1 สัปดาห์ 3. ระหว่างศึกษาดูงาน แบ่งทีมผู้จัดเพื่อเตรียมความพร้อม และต้อนรับผู้ศึกษาดูงานที่จุดนัดหมาย และเดินทางพร้อมกับผู้ศึกษาดูงาน ตรวจสอบจำนวนผู้ศึกษาดูงาน เมื่อถึงจุดนัดพบ หากไม่ครบ ให้โทรสอบถาม และหาวิธีแก้ปัญหา ควบคุมเวลาในการเดินทาง ให้ตรงตามแผนงานที่กำหนด ระหว่างเดินทาง ผู้จัดควรแจ้งรายละเอียดการศึกษาดูงาน ในแต่ละสถานที่เป็นระยะ แจ้งกฎระเบียบ ข้อควรปฏิบัติของแต่ละสถานที่ให้กับผู้ศึกษาดูงาน ก่อนถึงที่หมาย หากผู้ศึกษาดูงานมีความจำเป็นต้องเดินทางไปเอง ผู้จัดต้องชี้แจงรายละเอียดการเดินทาง สถานที่และจุดนัดพบ รวมทั้งแจ้งรายละเอียดของผู้ที่เดินทางไปเอง ให้กับเจ้าของสถานที่ ใช้เครื่องขยายเสียง และอยู่ในจุดที่สูง เมื่อต้องการพูดในที่โล่งแจ้ง กับกลุ่มผู้ศึกษาดูงาน มีตัวแทนผู้ศึกษาดูงาน กล่าวขอบคุณเจ้าของสถานที่ หลังจบการศึกษาดูงาน เมื่อต้องมีการแยกกลุ่มศึกษาดูงาน หรือเมื่อรับประทานอาหารว่าง หรือพักผ่อน ควรนัดหมายเวลารวมตัวกันในครั้งต่อไป ทุกครั้งที่แยกย้ายและรวมตัวกันใหม่ ต้องตรวจสอบจำนวนผู้เข้าร่วมเดินทางทุกครั้ง ก่อนออกเดินทาง ควรใช้เวลาระหว่างเดินทาง พูดคุยอภิปรายถึงปัญหาและคำถาม ที่ผู้ศึกษาดูงาน อาจสงสัยในสถานที่ดูงาน สำรวจความพึงพอใจของผู้ศึกษาดูงานในทุกมิติ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ ปรับปรุงการจัดศึกษาดูงานให้ดียิ่งขึ้น ก่อนเสร็จสิ้นการศึกษาดูงาน ผู้จัดควรกล่าวขอบคุณ ผู้ศึกษาดูงานในการให้ความร่วมมือตลอดการศึกษาดูงาน 4. การสรุปผล เป็นการสรุปในประเด็นหลักๆ คือ ได้เห็นอะไรบ้าง สิ่งที่เห็นเป็นอย่างไร และจะนำไปปรับใช้ได้อย่างไร สามารถเลือกทำใน 2 ช่วงเวลา คือ สรุปผลการเรียนรู้ทันที หรือหลังจากการเดินทางกลับแล้ว 5. การประเมินผล ควรเป็นการประเมินผลแบบมีส่วนร่วม ระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรกับเกษตรกร ที่ไปทัศนศึกษาดูงาน โดยมีประเด็นที่ควรจะประเมินคือ บรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่ ได้ประโยชน์อย่างไร สิ่งที่พบเห็น และข้อเสนอแนะต่างๆ จุดเด่น 1. เปิดโลกทัศน์ใหม่ และได้สัมผัสกับสถานที่จริง 2. ได้แลกเปลี่ยนและร่วมแชร์ความรู้ที่ได้รับ 3. เป็นแรงบันดาลใจ เกิดความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพตนเอง ข้อจำกัด 1. ต้องอาศัยการเตรียมการที่ดี 2. จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากสถานที่ที่จะดูงาน 3. มีค่าใช้จ่ายสูง